ติดอยู่ในภวังค์ไปแล้ว <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วฉันเป็นใครเนี่ย เอ่อ ในหัวมีแต่อะไรไม่รู้ งงไปหมดเลย เออ <laughs> ไม่นะน้ำฝน สวัสดีค่ะ น้ำฝน GRL นะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งใน The Sims สี่ ภาค STRANGERVILLE นะคะ ก็คือเมืองป่วนคนแปลกนั่นเอง วันนี้เบสจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันเลย โอ้โห ดู การฝึกแบบ <laughs> ขั้นปรมาจารย์แล้วปะเนี่ย มีความแบบกระโดดเตะอะไรแบบนี้ด้วย ก่อนอื่นเนี่ย เบสกำลังสงสัยแกมมาอยู่เนาะ เพราะงั้นเนี่ย เดี๋ยวเบสนะคะ จะแอบฟังว่าแกมมาได้มีการสื่อสารอะไรกับใครหรือเปล่า ก็ใช้เครื่องดักฟังที่ติดไว้นะคะ มาแอบฟังเลย อ้าว ใครสะมาหาน้ำฝน <laughs> มาหาไกลมากเลย รู้หรือเปล่าว่าที่นี่มันอันตรายอยู่นะ เอ้า ใครสะส่งจูบให้น้ำฝนซะงั้น เดี๋ยวน้ำฝน ต่อหน้าเบสอีกแล้ว โอ้โห my god คู่สมรส โอ้โห จอมจูจี ไม่นะ เมื่อกี้ ได้ข้อมูลอะไรจากแกมมาอ่าดูดี เบสอกหักอีกแล้ว หากเรื่องนี้หลุดออกไปฉันซวยแน่ <laughs> อันนี้คือบันทึกเสียงของแกมมา ฟังดูมีพิรุธน่ะ สรุปว่าเราไว้ใจแกมมาได้หรือเปล่า โอ้ my god ใครสะมายุ่งอะไรกับแฟนฉันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปหาแกมมาดีกว่า น้ำฝนต่อหน้าฉันอีกแล้วอ่ะ เราก็แค่คุยกันตามภาษาเพื่อนสาวเอง <laughs> เบกก็ขี้หึงเหลือเกิน โอเคมาถึงแล้ว รอบนี้เคทลีนไม่มาต้อนรับนะเนี่ย สงสัยน้องจะไปวิ่งเล่น เรื่องอะไรที่ว่าหลุดออกไปแล้วจะซวยนะ คงจะไม่ได้เอาเรื่องที่ฉันบอกไปบอกคนอื่นหรอกนะ อ้าว นี่ไงเคทลีนอยู่ในบ้าน ทักทายก่อน อุ๊ย ทักทายแบบทหาร <laughs> โอเค ฉันมาปรึกษา คือ ฉันน่ะ ไม่กล้าเข้าไป ตรงชั้นใต้ดินนั้นน่ะ เพราะว่าพวกละอองม่วงๆเนี่ย มันเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันควรทำไงดีอ่ะ เอ่มฉันว่านะ นายน่าจะมีชุดป้องกันสารเคมีไว้บ้างนะ เราจะไปหาจากไหนแล้ว เราไปหาที่บาร์ข้างๆนี้กันไหมล่ะ พวกทหารอยู่เยอะอะ ถ้าเราแอบไปฟังอะไรที่พวกเขาพูดกัน มันก็ work ดีเหมือนกันนะ นายไปกับฉันได้มา ได้สิ เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนละกัน เอ๊ะเดี๋ยวก็เรานะคะจะไปที่บาร์ที่เคยไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะกับแกมมา โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบาร์ในเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพวกทหารดีกว่า นั่นไงก็เห็นแล้วสองคน ไปเบส ทำภารกิจ แกมมาก็คือมาเป็นเพื่อนเบสไม่กล้ามาคนเดียว นี่แนะนำตัวแบบทหาร แล้วก็นี่นะ ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับสปอร์ในแลบ โอเค ไหนๆก็มาละ สั่งเครื่องดื่มสักหน่อยแล้วกันเนาะ เอาเป็น เอาอะไรก็ได้มาแก้วหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย มีติดสินบนด้วยอะ ได้เหรอ นี่นี่นี่เอาทำให้ประทับใจก่อนดีกว่า ภารกิจก็คือเราจะต้องแบบว่าทำไงก็ได้ให้พวกทหารเนี่ยมอบเครื่องมือ ที่มันจะแบบว่าเก็บสปอร์ได้ให้กับเบสนะคะ เดี๋ยวเดเบสฟิตอะไรเนี่ย อย่างนี้เลือกเป็นผู้หญิงจะดีกว่าไหมเนี่ย อืม น่าจะดีกว่านะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย น่าจะเบสน่าจะพอเกลี้ยกล่อมได้ง่ายอะไรประมาณนี้ แล้วเมื่อไหร่เจอวิดพื้นเสร็จอะเบส อ๋อ วิดรัวๆเลย เอาสรุปไม่ได้คุย อยู่ๆพวกเขาก็ลุกออกกันไปหมดเลย ให้ตายเถอะ แล้วแกมมาที่ว่าให้มาเป็นเพื่อนเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย แอบกลับไปก่อนไม่บอกเลยโธ่เบสตัวคนเดียวอีกแล้ว เดี๋ยวก็รอให้มีพวกทหารเข้ามาก่อนแล้วกัน ยังโกรธเรื่องน้ำฝนไม่หายเลย อุ๊ย โอ้ไม่นะ นั่นไง มีทหารเข้ามาแล้ว ไปเบส ไปเกลี้ยกล่อมให้เขาให้ไอ้เครื่องเก็บสปอร์เร็ว เบสไม่ยอมทำตามที่น้ำฝนสั่ง โห พอซิมอยู่ในอารมณ์โกรธแล้วนี่ควบคุมยากมากอะทุกคน ดูดิ เราจะโกรธอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย เจ็ดชั่วโมงเลยอะ เอ้ย นายอย่ามากอดฉันนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปกอดเขาทำไม ว้าว ขอบคุณนะ แต่ไม่ดีกว่า <laughs> อะไรเนี่ย เอ้า เขา เขาไม่ให้อ่ะ นี่ผมขอจริงๆ เอ่อ ทำให้ประทับใจกัน หรือว่าถ้าไม่ให้ดีๆเนี่ย เราต้องต่อสู้ ต่อสู้แย่งชิงมาเหรอ อะไรแบบนี้ วิหรือว่าเราจะติดสินบนดีอะ เอาเป็นติดสินบนดีกว่านี่ โอ้ยเบส วิดพื้นหลายชั่วโมงไปไหน ขอร้องแหละ คุณต้องเล่นตลกอยู่แน่เลย คุณคิดว่านี่น่าประทับใจแล้วเหรอ คุณต้องทำให้แข็งแกร่งกว่านี้ ถ้าอยากให้ฉันประทับใจคุณนะ เฮ้ย เขาไม่ให้อ่ะ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ให้เหรอ นี่ นี่ให้ปะเนี่ย อันนี้คือที่ติดสินบนนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วฉันไม่ควรจุดๆๆช่างเถอะ ยังไงรัฐบาลก็มีของพวกนี้มากมาย โอเค แปลว่าติดสินบนเราให้เหรอเนี่ย แปลว่าได้มาแล้วสินะ นี่ไงได้มาแล้ว ตอนนี้เบสต้องไประบายอารมณ์โกรธบ้าเอ้ย ทำไมฉันต้องมาเห็นสิ่งที่น้ำฝนทำแบบนั้นด้วย ไม่ชอบเลย ถึงแม้ว่าไคสะจะเป็นผู้หญิงก็เถอะ แต่มาส่งจูบให้แฟนคนอื่นอย่างนี้ มันใช้ไม่ได้อะระบายอารมณ์ให้พอแล้วก็กลับบ้านไปนอนนะเบส <laughs> โอเคหายแล้ว แต่ดูหน้าแล้วน่าจะยังแหละ <laughs> มีถอนหายใจ เฮ้ย โหแล้วดูดิ หลอดสีชมพูก็คือลดไปเกือบครึ่งอีกแล้วอ่ะ แย่จัง ต้องมาเก็บใหม่อีกแล้ว เฮ้ยทุกคนดูดิ ไอ้เถาวัลย์นี่มันขึ้นมาจากส้วม โอ้ my god น่ากลัวสุดๆ น้ำฝนเห็นหรือยังเนี่ย กำจัดเถาวัลย์ออกก่อน ก่อนที่น้ำฝนจะเห็น เอาเดี๋ยว ไม่พอใจกันอีกแล้วหรอ โอ้โห ลดไปอีก ให้ตายเถอะ ภารกิจก็ต้องทำ แถมยังต้องง้ออีก <laughs> ไม่นะ เบสไม่ผิดนะ แต่น้ำฝนก็ไม่ผิดนะ เพราะใครสาเป็นคนส่งจูบให้นี่ ไม่ใช่น้ำฝนสักหน่อย ทำไงดีแล้วเนี่ย มานั่งขัดส้วมเฉย <laughs> น้ำฝนก็มาคุยกับหนูแฮมสเตอร์นะคะ
Boy.
วันเนี้ยฉันทะเลาะกับเบสอีกแล้ว แกรู้หรือเปล่าอ่ะ
Banaj.
เรื่องเดิมๆ เรื่องที่ฉันไม่ผิดด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
Grabosina.
ใครสาก็แค่ส่งจูบให้ฉันล้อเล่นกันเท่านั้นเองอะ
Eva. Eva Zarb. Huh?
แต่เบสเก็บไปจริงจังอีกแล้ว แล้วก็โกรธฉันอะแกจะช่วยอะไรฉันได้บ้างไหมอะ ช่วยไปคุยกับเบสให้หน่อยสิ อ้าวน้องไม่กิน <laughs> น้องอยู่ข้างเบส ฉันอยู่ข้างเจ้านายฉันอย่ะ ยายมนุษย์ <laughs> โอเค วันนี้เบสต้องทำงาน เดี๋ยวเลือกเรียนทำงานที่บ้านเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ก็ให้วิ่งเหยาะหนึ่งรอบ โอเค เตรียมตื่น เตรียมตื่น ให้เบสยืนกินเลยเหรอ อืม หอมจัง หอมชีส โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้เครื่องสแกนกันดูดีกว่า นี่ ก็ลองสแกนที่หลังบ้านดูนะ วิสแกนมันแบบนี้เลย เจออะไรไหม คล้ายๆเครื่องสแกนผี <laughs> ของ The Sims สามอ่ะ อุ้ยนั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว แล้วก็เก็บเข้าช่องเก็บของ น้ำฝนก็นั่งกินเบอร์เกอร์อยู่ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บแบบนี้อีกสิบสี่อันเนาะ เฮ้ยทุกคน น้ำฝนเพิ่งเห็น มีต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้ต่างดาวอ่ะ โอ้โห ดูสิ มันอยู่ใกล้บ้านมากเลย แล้วต้นมันก็ดูโตขึ้นด้วย เราดูตรงนี้ดิ โอ้โห เหมือนสมองเลยอ่ะ น่ากลัวจัด เดี๋ยวให้เบสมาถ่ายรูปไว้ก่อนนะ เฮ้ย นี่มันโตขึ้นนะเนี่ย ผลจากสปอร์ที่มันลอยอยู่ทั่วอากาศแน่เลย เก็บเกี่ยวได้ด้วย เย้ย ตกใจหมด แล้วอันนี้คือฟูมฟักนี่คืออะไรอ่ะ
Onto
เอ้ย พูดคุยเหรอ
Ru
ยาเบสยา
Uh-huh.
อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ
Yips.
แล้วก็เก็บเกี่ยวอีกเนี่ยนะ โอ้โห อันตรายอยู่ใกล้ไม่ได้ อย่าให้อยู่ใกล้บ้านเลย ถอนดีกว่า เอ้ย นี่มันทหารที่ติดเชื้อ แย่แล้ว เจสเหรอ เอาเขามาทิ้งในบ้านซะด้วย เอ้ยนี่เธอ เธอโอเคไหมเนี่ย
Uh, oh.
ได้ยินที่ฉันพูดเปล่า โอ๊ย เดี๋ยวก่อน ตกใจหมด เหมือนจะไม่ได้ยินก็โอเค ปลุกให้ตื่นจากภวังค์
Yeah. Yo, Chugalaboo, huh?
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เป็นไงหายหรือยัง โอเค หายแล้วแหละ เราก็ช่วยเพื่อนคนนี้ไว้เนาะ เดี๋ยวให้เบสวิ่งเหยาะ โอเค งั้นฉันขอตัว เอ้ย เดี๋ยวเขายังไม่หายนี่ โอ้ my god นึกว่าหายแล้ว แต่เมื่อกี้เขาพูดคุยกับเบสปกติมากเลย เฮ้ย วิ่งทะลุกระถางต้นไม้อีก อะไรเนี่ย ฉันว่าถ้าเราสแกนใกล้ๆกับพวกต้นไม้เนี่ย มันน่าจะแบบว่ามีสปอร์เยอะนะ เดี๋ยวลองสแกนแถวแถวเอต้นนี้เลยแล้วกัน เรียกว่าดอกไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย มาเป็นต้นเลยอ่ะ อืม ไม่เจอแฮะตรงนี้ ไปแถวในเมืองดีกว่า โอเค มาถึงแล้วก็สแกนไปเลย ไม่เจอแฮะ หายากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ลองสแกนไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะเจออะ เนี่ยมันก็เห็นเป็นสปอร์อยู่นะ ทำไมสแกนเสร็จแล้วไม่เจอวะ ไม่มี แล้วตรงนี้ล่ะ <laughs> ใกล้ๆร้านเลย ก็ไม่มีแฮะ โอ้โห หายากเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องหายต้องสิบสี่อันนะทุกคน โอ้โห วินี่ไงเจอแล้วอันนึง เก็บเลย มีโอกาสที่จะสแกนแล้วแบบเจอมากกว่าหนึ่งอันหรือเปล่านะ
Oh, Gaffa Flibble.
โอ้ย ให้ตายเถอะ รู้สึกเหมือนมีคนตามมาเลย สงสัยคิดไปเอง
Uh, uh, uh,
โอ้ย แย่แล้ว
uh.
ไอ้นี่มันมาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวแปลว่าในห้องน้ำนี่มีแน่ๆ สแกนดูสักหน่อย นั่นไง โอ้ อยู่ตรงเท้าพอดีจะเก็บยังไงแล้วเนี่ย โอเค
Relishba.
เก็บเลยเบส
Bibitin.
แล้วก็เอาไอ้นี่ออกไปด้วย
Weebs, Bibitin.
อย่าให้น้ำฝนมาเห็น เดี๋ยวน้ำฝนตกใจ เฮ้ย ดูดิ มันน่าอยากแยกมากเลยอะ แต่มองดีๆมันก็สวยเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเกิดเจอแบบนี้จริงๆก็ <laughs> สยิวกิ้วเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว น้ำฝนกลับมาแล้ว เราก็ทำอาหารด้วย เดี๋ยวเบสรอกินเลยแล้วกัน ว้าย เฮ้ย ทุกคน มันขึ้นต่อหน้าเลย ไม่นะ น้ำฝนจะมาเห็นอันนี้ไม่ได้ ขัดออก โอ๊ย เมื่อกี้เห็นแบบมันเพิ่งขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้ น่ากลัวจัดเลย วิน้ำฝนทำอะไรอ่ะ บีฟเวลลินตันเหรอ น่ากินอ่ะ อยากกินจังเลย เดี๋ยวทำไมไม่ไปวางที่โต๊ะกินข้าวอ่ะ ทำไมมาวางโต๊ะตรงนี้ล่ะน้ำฝน ย้ายเลย อะไรอ่ะ โรคกลัวพันธุ์พืช เกิดอะไรขึ้นกับพืชเหล่านี้ โอ้ my god เบส
Ew.
เบสก็กลัวเหมือนกัน แต่เบสก็ต้องขัด เพราะเบสไม่อยากให้น้ำฝนมาเห็น เดี๋ยวจะกลัวด้วยอะ นั่งห่างกันแบบนี้ ยังไม่หายโกรธกันใช่ไหม น้ำฝนก็เริ่มโมโหเบสแล้วเหมือนกันเหรอเนี่ย <laughs> ไม่นะ คู่นี้นี่เวลางอนกันไม่มีใครง้อเลยหรือเปล่าเนี่ย ต่างคนต่างโกรธ น้ำฝนเรามาคุยกันหน่อยได้ไหม
Supta Arbori Wevu.
คุยอะไร อุ้ย น้ำฝนกลิ่นอะไรอ่ะ จะฉันไปทำงานมายังไม่ได้อาบน้ำเลย
Gimo.
โอเค น่าจะเคลียร์กันแล้วแหละ ดีกันแล้วเนาะ คู่รักก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวดีกันอะไรประมาณนี้
Bina. Truna.
ตอนนี้เบสก็หาสปอร์เจอไปเก้าอันแล้วเนาะ ก็เหลืออีกครึ่งนึง หาในบ้านเนี่ยแหละ
Yasinar Plip.
สแกนตรงนี้เลย น้ำฝนไปอาบน้ำเถอะ ตัวเหม็นไปหมดแล้ว เบสทำอะไรอะ <laughs> ทำต่อหน้าน้ำฝนเลย มีไหมเนี่ย เอ๊ะ ตรงนี้ไม่มีแฮะ แล้วตรงนี้ล่ะ อ๋อมีนี่ไง อุ้ยเบคอนเศร้าอ่ะ เบคอนบอกว่า ไม่มีใครใส่ใจเลย เดี๋ยวให้เบสมาเล่นกับเบคอนสักหน่อย เป็นไงเจ้าเบคอน ฉันกลับมาแล้วช่วงนี้งานยุ่งมากเลย
Paneve. Oh, Adita.
แกโอเคดีนะ
Oh.
<laughs> น่ารัก
Zulayebu.
ดูดิ พอเบสเป็นคนให้อ่ะ เบคอนกิน
Mishi
แต่พอน้ำฝนให้เบคอนไม่ยอมกิน
Yabasa. Satorp.
โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็ให้เบสนอนพักผ่อนนะ
Pomeray.
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาหาสปอร์กันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนนอนขอสแกนก่อน เพื่อความปลอดภัย นั่นไง เจอจริงด้วย เก็บเลย สแกนครั้งหนึ่งนี่มันเจอแค่หนึ่งอันเหรอ ไม่เคยเจอสองอันเลยอะ เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆว่าทุกคน อะไรเนี่ย ร่องรอยการแผ่รังสีดูเหมือนจะมาจากถิ่นที่อยู่ของเบคอน อ๋อ เบคอนเหรอ โชคดีที่อ่านได้นั้นต่ำมากพอที่จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อซิม แค่สงสัยว่าเจ้าสัตว์ฟันแท้กำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่กันแน่ อ้าว เบคอน เบคอนทำอะไร เมื่อกี้น้ำฝนก็เห็นอะไรระเบิดมาจากกรงเบคอนเนี่ย เบคอนอยู่นี่ น้องทำอะไรเนี่ย วันนี้เบสก็ทำงานที่บ้านเหมือนเดิม ก็วิ่งเหยาะเหมือนเดิมเลย เฮ้ย เบสได้เลื่อนขั้นแล้วทุกคน เป็นว่าที่สิบตีแล้วนะ
Nala.
เบคอนนี่กินซะ เมื่อคืนเล่นอะไรแผลงๆหรือเปล่าเนี่ย เสียงดังแปลกๆนะเราอะ
Whoa.
โอเค เดี๋ยวเรามาลองสแกนตรงห้องทำงานเราสักหน่อยดีกว่าเนาะ เปลี่ยนชุดก่อนไหมเบส <laughs> ใส่ชุดนอนสแกนเลย โอเค เจอแล้ว ขอเช็คห้องออกกำลังกายด้วยแล้วกัน เจออีกหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่สองอันเท่านั้น เอ้า เบอร์เกอร์เสียแล้ว เอาไปทิ้งแล้ว วางอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปเดินไปวิ่งตรวจตาดูสักหน่อย เอากินไม่หมดซะด้วย อย่าบอกนะว่าจะเดินไปวิ่งไป เอ้ย เดินไปกินไป นั่นไง <laughs> ถือจานออกมาวิ่ง เพื่ออะไรเนี่ยเบส กินให้เสร็จก่อนก็ได้ไหมอ่ะ หนูวิ่งมาสักไกลเลยด้วยนะประเด็นอะ <laughs> โอ้โห เอ้ยดูก่อน ดูดิ คนนี้เขาก็ติดเชื้อเหมือนกัน เขากำลังจะเดินไปทางบ้านเราซะด้วย <laughs> My God เอิ่มคุณ
Envoy Sabrim.
คุณน่ะ
Uh, Susu.
ปกติปะเนี่ย <laughs> ท่าเดิม ไม่ค่อยตกใจแล้วแหละตอนเนี้ย เอ้ย ดูดิ ตอนนี้เหลืออันสุดท้ายแล้วอะ เมื่อไหร่จะเจอ สแกนมาสามจุดแล้วนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บสปอร์ครบสิบห้าอันแล้ว
Ha! Oh nay.
ต่อไปเขาก็บอกว่าให้ประกอบชุดป้องกันสารเคมี
Oh nay. Uh-huh.
หาชุดป้องกันสารเคมีและตัวกรองสปอร์มาอย่างละหนึ่ง แล้วกดอะไรอะรวมเข้าด้วยกันจากช่องเก็บของของคุณ ตั้งข้อสงสัยเรื่องสปอร์กับนักวิทยาศาสตร์ที่หอสมุดในท้องที่และเจ้าของร้านขายของโบราณเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม โอเค ใครสะมาอีกแล้วเหรอ
Janib Shrofa, Seneke.
ไม่ต้องมาคุยกับฉันเลย เธอ เธอมาทำอะไรที่นี่
Ugh.
มาหาน้ำฝนอีกหรือไงอะ
Ugh. Uchima, Borbahe?
เอาดูทำหน้าดิ
Sanzibi.
ไม่ ฉันไม่อยากคุยกับเธอ ใครสะฉันโกรธเธออยู่ไปดีกว่า
Lumbikenda, Vilpa, Befite.
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปนี่นะคะ เป็นหอสมุดของเมือง StrangerVille เนาะ ทุกคนอยากลองกดยั่วยุดูอะว่ามันจะเป็นยังไง ขอลองหน่อยแล้วกัน อ๋อ เตะนอนเหรอ เฮ้ย เตะแล้วหัดเชย โอ้โห เตะทีละอองฟุ้งเลย ไม่น่าเลยเบส มานี่มา นี่ก็มาถึงหอสมุดแล้วนะ ก็มีนักวิทยาศาสตร์อยู่ด้วย ใช่คนนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะคุณ เอิ่ม อันนี้คืออะไรอะ เนคไทเหรอ ทำไมมาติดตรงผมอะ <laughs> ไม่รู้สินะ แน่แนะนำตัวแบบทหารดีกว่า อยากเห็น จะว่าไปเนี่ยเรายังไม่เคยให้เบสลองไปทำงานเลยนะ แบบทำงานที่บ้านอย่างเดียว ไม่เห็นเลยว่าเครื่องแบบทหารนี่มันเป็นยังไง
Yup.
นี่เคารพแบบทหาร ปฏิญาหัตถ์นั่นมันลูกเสือ
Bimbi. Uh-huh.
อืม พูดถึงแลบ
Saquinario ab Yazilf. Uh.
ติดเครื่องดักฟังด้วยดีกว่า <laughs> ไง
Charfin.
มีอะไรกับฉันเหรอ
Ski. Gish W.
คือผมอยากมาหาข้อมูลเรื่องดอกไม้
Bado. Watanini.
สีม่วงๆนั่นนะคะ
Chofikapa.
Haha.
คืออยากได้ชุดน่ะ
Shalba.
ชุดป้องกันสารเคมีอ่ะ
Shalba McCorbett.
พอจะให้ได้ไหม คนนี้เขาก็บอกว่าฉันมีวัตถุดิบที่ใช้สร้างอยู่นะ
Chibi.
Dorne Barbamul.
แต่ฉันไม่อาจวิเคราะห์
<laughs>
Gedna.
กลุ่มก้อนสปอร์ได้มากพอ
Ooh, Sabafa.
อ๋อคือเขาอ่ะไม่มีก้อนสปอร์ให้วิเคราะห์แต่เรามีไง
Gedna.
โอเค
Watini Pashanizo.
งั้นเราจะให้เขาได้ไหมล่ะ ตะกี้ก็ติดตั้งไปแล้วหรือเปล่า คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปที่ห้องปฏิบัติการลับเพื่อสร้าง
Chiffa.
Sibramina.
ข้อมูล ลักษณะจำเพาะโรคโรคติดเชื้อขึ้นมาจาก
Simona Sarah. Tane
<laughs>
นั้นกลับมา
Wexta.
Yanabi.
ให้ฉันเพื่อที่จะได้สร้างตัวกรองสปอร์ต่อไป
Babylon Sminchi Da.
อ๋อ โอเค งั้น เราก็ต้องไปที่ฐานปฏิบัติการลับนั้นก่อนใช่ไหม
Pizoi Bove. Do.
เดี๋ยวคน <laughs> คุยคุยอยู่เอาไวโอลินมาดีดเฉยเลย อะไรกันเนี่ย <laughs> นี่มันเมืองป่วนคนแปลกจริงๆด้วย <laughs> คนแปลกจริงๆอ่ะ
Arab Wadisa.
ไม่ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เบสทำท่าอะไร โอเค แต่ตอนนี้เบสก็รู้สึกเหนื่อยมากนะคะ วันนี้เดินทางแบบไปนู่นมานี่แบบเยอะแยะไปหมด ขอมาพักที่บ้านก่อนแล้วกัน มาถึงก็มาทักทายเจ้าเบคอนก่อนเลย ช่วงนี้น้องดูเหงาๆเนาะ
Arogaba.
แล้วก็เรานะคะได้แอบติดตั้ง <laughs> เครื่องดักฟังไว้ที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้ที่ไปหาเมื่อกี้เดี๋ยวจะมาดูข้อมูลกันว่าเขาเนี่ยมีอะไรบอกเราหรือเปล่า โอเค ข้อมูลก็คือนักวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าวิทยาศาสตร์ใช้อธิบายสิ่งที่เราพบข้างใต้ที่แห่งนั้นไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่มาจากต่างดาว นั่นไงเป็นดอกไม้จากต่างดาวจากนอกโลกจริงๆด้วย เบสได้รับหลักฐานนะคะ แล้วก็บันทึกเสียงลับสุดยอดด้วย ว่าแล้วว่าคนนี้ต้องมีข้อมูลเด็ด โอเค เดี๋ยวเราก็ให้เบสมาอ่านหนังสือนะคะ ที่เพราะว่าเบสนะอยากปลูกผลไม้ โอ๊ยน้ำฝน ไม่ โอ๊ย อะอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน เบสวางผลไม้ไว้แล้วน้ำฝนกิน อ้าวไม่นะ น้ำฝนติดเชื้อ เอิ่มน้ำฝน โอเคไหม คือไม่มีใครตกใจหน่อยเหรอ เบส เบสไม่ตกใจน้ำฝนหน่อยเหรอ ไม่นะ น้ำฝน ติดอยู่ในภวังค์ไปแล้ว <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันเป็นใครเนี่ย เอิ่ม ในหัวมีแต่อะไรไม่รู้ งงไปหมดเลย เออ <laughs> ไม่นะน้ำฝน เบสทำอะไรสักอย่าง เบสยังโกรธอยู่อ่ะ เนี่ย เบสยังโกรธอยู่เนี่ย เป็นเรื่องยากที่เบสต้องอยู่ใกล้ชิดซิมที่นอกใจ <laughs> เออ โถเอ้ย ถึงฉันเห็นฉันจะทำเป็นไม่สนแต่ฉันเป็นห่วงน้ำฝนมากเหมือนกันนะ โธ่ น้ำฝน ฉันไม่น่าวางผลไม้พวกนี้ไว้เลย เก็บดีกว่าเก็บ โธ่ น้ำฝน ไม่นะ เบสมาช่วยน้ำฝนแล้ว เออ ดูดิ ดูเบสมองดิ เบสแบบ โธ่ น้ำฝน ให้ตายเลย เออ ที่รัก ที่รัก เอ้ย เดี๋ยว อยู่ๆน้ำฝนก็วาร์ปไปอยู่ตรงนั้น โอ้โห ขาจมดินไปเลยอันนี้ เดี๋ยวเอ้ย
Arbine.
น้ำฝน นี่ฉันเอง
Uh,
เอ้ย น้ำฝน
Yaba.
ล้อเล่นปะเนี่ย โธ่ นี่เราต้องตบ <laughs> เราต้องตบน้ำฝนจริงๆเหรอเนี่ย เอ้ย น้ำฝนจับได้ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวก่อน อีกรอบนึง
Ah, Pleva de Wango.
โอ้ย อะอะไร ทำไมฉันมาอยู่ตรงเนี้ยเบสฉันเหมือนว่าฉันกลับมาถึงบ้านแล้วฉันก็กำลังจะกินอาหารนี่นา โอ้ my god โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ย คือน้ำฝนจะต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องมาเนี่ยกระชับความสัมพันธ์ของสองคนนี้อีกดูดิยังไม่หายโกรธกัน คือตอนแรกนึกว่าหายโกรธกันแล้วนะเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้น้ำฝนด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เข้าไปชั้นใต้ดินของฐานปฏิบัติการลับนั่นแล้วแหละ ยังไงก็อย่าพลาดแล้วกันนะคะ ขอให้วันนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ดีแต่ว่าเป็นวันที่โคตรดีของเพื่อนๆทุกๆคนเลยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย